ผักที่พาเพื่อนๆไปเก็บได้ค่ะ เนี่ยผักบุ้งค่ะ ชะอม ชะอมมีแต่งามๆค่ะ นี่ก็มีตำลึงค่ะ ตำลึง ชะอมงามมากค่ะเนี่ยชะอม ชะอมงามมากเลย มียอดตำลึงด้วยค่ะ จะมียอดมะระด้วย ชะอมงามมาก ชะอมโดนฝนงามมากจ้ะ อยากทานไหมคะ มาเก็บเอาเด้อ มาเก็บเอา มาเก็บเอาค่ะ เดี๋ยวจะไปทำน้ำพริกให้ดู เดี๋ยวไปลวกจิ้มกับป่นปลานิลจ้ะ